ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นดูใบ วันนี้มาย่ำนาพื้นนี้นะ มาเจอรถตีนตะขาบรถตีดินตีตะขาบ มาดูครับว่าการทำงานเป็นไง เดินหน้าขึ้นถอยหลังลงนะครับ ลงนิ่มมาก ก็ ให้ผมหลบรถก่อนนะเพราะเขาจะออกมาอีกเดี๋ยวเอาเทรลเลอร์น่าจะเอาเทรลเลอร์ออก แต่รถอันนี้น่าจะปั่นพื้นนี้นะ แรงนะครับ แรงมาก อ่านึกว่าจะปั่นให้ดูโถ อ๋อปั่นนะครับสับ โรตารี่ อะไรว่านึกว่าจะดับเครื่องไปทำอะไร ตีละเอียดยิบเลยนะครับ โอ้เทรลเลอร์ เทรลเลอร์มาอย่างแรงเลยครับ เอา เร็วมากครับ ไม่รู้ว่าทีมงานไหนนะไม่ได้เดินเข้าไปใกล้เนี่ยมันติดคลองเนี่ย <laughs> ข้ามไปไม่ได้ครับ แต่น่าจะเป็นรถแถวนี้เนี่ยเพราะว่าผมก็เห็นปั่นอยู่หลายเจ้าแล้ว เพราะว่าจะไปเอาอีกคันนึงเลยไงไม่รู้นะ เขาบอกเดี๋ยวเขาออกเขาออกก็ มาหลบให้เขาครับ รถปั่นตีตะขาบ ไม่ใช่หัวแอร์นะคันนี้ แต่วิ่งครับ ปั่นไปเรียบปิ๊บเลยนะ แถวนี้นิยมเอารถอย่างนี้ปั่นกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างจากรถเล็ก ที่คำว่าต่างนี่ ว่าน่าจะเป็นราคาการปั่นว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่ผมว่ามันน่าจะต่างกันละเพราะรถมันใหญ่กว่านะ แต่มันตีละเอียดยิบเลยนะครับ ตีดินละเอียดยิบเลย ปั่นเนียนมากครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอารถถอยกลับไปที่เดิมนะถอยกลับไปเนี่ย ถอยกลับไปนี่ไปจอดตรงพุ่มไม้นั่นนะ ตอนแรกมาขยับรถให้เขาครับรถเขาเข้าไม่ได้ ก็ต้องขยับรถไปให้เขาแล้วก็มาเจอ รถตีดินพอดี ก็ เลย ถ่ายรถตีดินให้พวกพี่ๆดูดีกว่า มานี่นะครับ มุดป่ามาเลยนะ ท่ออย่างเท่เลยนะครับ เดินนิ่มมาก แรงครับ นี่เอาปีกลงแล้วนะ เอาปีกฝั่งขวาลงนะครับ โอ้โห วิ่งจัดครับ โอ้ วิ่งเลยนะครับ แล้วปั่นเนียนดีด้วย ไม่รู้ว่ารถทีมงานไหนครับ ถ้า เห็นใน YouTube ผมหรือว่า รู้จักหรือว่าอะไร มาคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะครับว่า เป็นรถของทีมงานไหน แรงมากครับ ผมว่าน่าจะอยู่แถว ขมังนี่ ไม่รู้ว่าน่าจะอยู่แถวชุมแสงหรือขมังเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นรถพื้นที่ครับ โอ้ วิ่งน่าดูครับ เขาเรียกอะไรรถตีดินตีนตะขาบ อ๋อ คือแถวนี้เขาเรียกรถใหญ่ครับเอารถใหญ่มาปั่นไอ้รถใหญ่ก็คือไอ้รถนี่นะครับเขาเรียกรถใหญ่ มาแล้วครับ กลางปีกออกปาดมาเนียนกิ๊บเลยนะครับ โอ้ถังน้ำมันลูกเบลเลอร์เลย ก็ ฝากติดตามช่องวัยรุ่นดูไบนะครับเพราะผมก็จะไปอีกคืนนึงแล้ว ก็มาเจอพอดีก็เลยมาถ่ายให้พวกพี่ๆดูนะ ก็โอเคครับก็ฝากติดตามด้วยก็สวัสดีครับ